สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นป หนึ่ง นะครับ วันนี้มาเจอกับคุณครูพิวุฒินะครับ ก็ครั้งที่แล้วนะครับ เราได้เรียนกันในเรื่องของรูปร่างรูปทรงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของขนาดนะครับ ก่อนที่เราจะมาวาดรูปกันในวันนี้นะครับ คุณครูก็จะมา ทบทวนในครั้งที่ผ่านมากันก่อนนะครับ รูปร่างรูปทรงนั้นนะครับ ซึ่งมีสองลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือรูปร่างที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เช่นต้นไม้นะครับ ใบไม้ ดอกไม้ ภูเขา นะครับ หรือแม้แต่สัตว์ต่างๆนะครับ นั่นคือรูปทรงที่เกิดจากธรรมชาติ ต่อไปนะครับ รูปทรงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ เก้าอี้ บ้าน อาคารเรียน หรือแม้แต่กระดานดำนะครับ นักเรียนก็ลองสำรวจดูนะครับ ว่าบริเวณบ้านของเรานั้น มีอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงธรรมชาติ และมีอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงจากมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่อไปก็คือในเรื่องของ สัดส่วนนะครับ หรือขนาดนะครับ ซึ่งขนาดนั้นนะครับ ก็จะแบ่งออกมาเป็นสามขนาดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่นะครับ ขนาดกลาง นะครับ หรือขนาด โทษครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก และขนาดเท่ากันนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะนำมาเปรียบเทียบนะครับ เหมือนวันนี้นะครับ คุณครูก็มาสอนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับ คุณครูก็ยืนอยู่ ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็สังเกตได้ว่าต้นไม้นะครับ กับคุณครูเนี่ยนะครับ ต้นไม้ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าคุณครูนะครับ โต๊ะนะครับ กับต้นไม้นะครับ โต๊ะก็จะมีขนาดเล็กกว่าต้นไม้นะครับ แล้วสิ่งที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหนึ่งคู่มีขนาดเท่ากัน แขนทั้งสองข้างนะครับ มีขนาดเท่ากัน หรือหูของเราทั้งสองข้างมีขนาดเท่ากันนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะเปรียบเทียบ นะสิ่งเหล่านี้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูนะครับ คุณครูวิวุฒิเนี่ยพาเด็กๆนับชั้นป หนึ่ง นะครับ มาอยู่กลางธรรมชาติกันนะครับบริเวณโรงเรียนนะครับ วันนี้โรงเรียนสะอาดมาก นะครับ ก็ คุณครูก็รอเด็กๆนะครับ ในวันเปิดเทอมวันเปิดเรียนนะครับ หากว่าเด็กๆนะครับ มี ช่วงโควิดนี้นะครับ หมดไปหรือ หรือบรรเทาลงนะครับ เด็กๆได้มาเรียนกับคุณครูนะครับ ก็จะมาเรียนกัน กลางธรรมชาติตรงนี้นะครับ ได้มาวาดรูประบายสีนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการวาดรูปในเรื่องของ รูปร่างรูปทรงนะครับ ในหัวข้อธรรมชาติแสนสวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนก็จะต้อง ใช้อุปกรณ์อันดับแรกเลยคือสมุดวาดรูปนะครับ สมุดวาดภาพนะครับของเด็กก็จะเป็นเล่มสีฟ้าแบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะมีอยู่แล้วนะครับ นั้นนักเรียนก็ต้องเตรียมสมุดวาดภาพนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณครู ต้องทำข้อตกลงกับนักเรียนก่อนว่า นักเรียนนักเรียนนะครับห้ามดึง ห้ามฉีกห้ามพับห้ามงอเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่านักเรียนวาดรูปไปแล้วนะครับนักเรียนไปดึงไปฉีกมันนะครับ สมุดวาดรูปเล่มนี้ก็จะขาดไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็ฝากด้วยนะลูกนะ นะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนก็ต้องเตรียมนะสีนะครับสีไม้นะครับใช้สำหรับในการระบายสีนะครับ ไม่ว่านักเรียนจะมี กล่องเล็ก นะครับ หรือว่า กล่องใหญ่นะครับหรือว่ามีสีไม้ที่เป็นของยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับนักเรียนก็สามารถ นำมาใช้ได้นะครับ อ่ะ ก่อนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปกันนะครับอุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมนะครับก็คือสมุดวาดภาพ ดินสอแล้วก็สีไม้อย่าลืมกบเหลาด้วยนะครับยางลบก็เตรียมไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาวาดรูปกันกับคุณครูพิวุฒินะครับ คุณครูนะครับจะมีการว่าคุณครูจะมีภาพตัวอย่างนะครับแล้วก็วิธีการวาดรูปนะครับ แล้วก็วิธีการระบายสีไปด้วยนะครับแต่เด็กๆนะครับจะต้องทำผลงานด้วยตัวเองนะครับถึงอ่าแล้วก็ต้องทำให้ มีอ่าต้องทำให้สวยนะครับแล้วก็ใช้สมาธิในการวาดภาพระบายสีด้วยนะครับไม่ต้องรีบทำนะครับไม่ต้องใจร้อนค่อยๆระบายสีนะครับวันนี้คุณครูยุทธก็จะมีการวิธีการระบายสีมาให้กับนักเรียนด้วยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับคุณครูมายืนอยู่ตรงนี้นะครับอากาศสดชื่นมากนะครับเย็นสบายนะครับวันนี้เราจะวาดรูปกันในหัวข้อธรรมชาติแสนสวยนะครับ อ่ารูปร่างรูปทรงที่เกิดจาก มนุษย์สร้างขึ้นหรือรูปร่างทรงที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับนักเรียน อ่าเรานี้เราอยู่กันที่บ้านนะครับเราอาจจะวาดรูปจากรูปทรงสามเหลี่ยมกันก่อนนะครับ อ่า คุณครู นะครับวาดรูปบ้านนะครับก่อนเลย นะครับ อ่า บ้านที่นักเรียนเห็นนะครับวันนี้ที่นักเรียนวาดรูปบ้านเนี่ยก็คือรูปบ้านเนี่ยก็จะเป็นรูป ทรงที่ มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับเป็นรูปทรงที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับมันไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับ อ่ะเราก็เติมนะครับ บางคนก็อาจจะใส่ เติมแต่งเป็นหน้าต่างนะครับ อ่าอันนี้คือบ้านของเรานะครับจากนั้นนะครับบริเวณบ้านของเรานั้นนะครับเราจะมีธรรมชาติที่แสนสวยยังไงนะครับอย่างเช่นนะครับ เราก็อาจจะวาด ต้นไม้ นะครับเหมือนที่คุณครูวิวุฒิอยู่ตรงนี้เลยนะครับมีต้นไม้ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ อ่านะครับ หรือนะครับ เออเรามองไปนะครับคุณครูวิวุฒิได้ยินเสียงนกนะครับได้บินผ่านมาแล้วก็มีนกเสียงร้องกันอยู่ นะครับก็เป็นธรรมชาติที่อยู่ ใกล้ๆบริเวณบ้านเรานะครับ อ่านักเรียนก็วาดเป็นรูปวงกลมก่อนนะครับ เติม สวยๆลากเส้นโค้งนะลูก นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรูปทรงที่เกิดจากธรรมชาติเหมือนกันนะครับ นักเรียนนะครับอาจจะวาดรูป นกตรงนี้นะครับ อาจจะวาดหนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับอาจจะมีขนาดที่แตกต่างกันไปก็ได้นะครับ อ่าต้นไม้ไม่ใช่ว่ามีแค่ต้นเดียวนะครับนักเรียนก็อาจจะเพิ่มต้นไม้หลายๆต้น นะครับ เพิ่มหลายๆต้นนะครับ แล้วก็บริเวณบ้านของเรานั้นเราอาจจะมีจินตนาการนะครับอาจจะมี สัตว์ต่างๆอาจจะเช่นไก่ นะครับหรือกระต่าย หรือแมว นะฮะหรือสุนัขอะไรก็ได้นะครับหรือเราอาจจะมีสระน้ำนะครับเล็กๆนะครับเลี้ยงปลาก็ได้นะครับนั่นคืออยู่ตรงอยู่เกิดขึ้นกับจินตนาการของเด็กๆด้วยนะครับ คุณครู นะครับก็จะวาดเพิ่มเติมไป นะครับ ตามจินตนาการของคุณครูนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะวาดเพิ่มเติมนะครับ ได้เหมือนกันก่อนต่อไปนี้นะครับคุณครูจะ มาระบายสีให้นักเรียนดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวนักเรียนจะได้เห็นภาพที่คุณครูทำเสร็จอย่างสมบูรณ์นะครับ สีสำหรับวันนี้นะครับคุณครู ขอใช้ สีชอล์กนะครับแต่นักเรียนจะต้องใช้สีอะไรเอ่ยนักเรียนต้องใช้สีไม้ในการระบายนะครับ นักเรียนดูนะครับคุณครูก็ระบายสีบ้านของคุณครูเนี่ย จะต้องดูแล้วต้องต้องให้ดูสวยแล้วก็สดใสนะครับ คุณครูก็ระบายสีเหลืองนะครับ สีเหลือง เด็กๆเวลาระบายสีนะครับอย่าให้มันล้นออกนอกกรอบนะครับที่เรากำหนดไว้นะครับ แต่นักเรียนสามารถที่จะ ระบายสีของบ้านของเราเนี่ยให้มีสีสันสวยงามนะครับ คุณครูก็ใช้สีเหลืองที่มีความเข้ม กว่าสีเหลืองเมื่อกี้นะครับ ก็ระบายครับ นะครับ ต่อไป คุณครูก็ระบายสี สีอะไรเอ่ย สีส้มนะครับ เด็กๆอาจจะระบายสีที่แตกต่างจากคุณครูก็ได้นะครับ แต่จะต้องมีสีสันสวยงามนะครับ และเมื่อนักเรียนนะครับ ระบายไปนะครับ เราก็จะดูนะครับ แล้วก็ระบายสีให้มันดูสดใส นะครับ แล้วก็ดูว่าอย่ามีพื้นขาวๆหลงเหลืออยู่นะครับอ่า เดี๋ยวคุณครูก็จะทำเพียงแค่ตัวอย่าง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเด็กๆนะครับ ก็จะดูผลงานสำเร็จนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานสำเร็จนะครับ ผลงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เด็กๆนะครับ ใช้จินตนาการของเด็กๆนะครับ เพิ่มเติมนะครับ วาดเพิ่มเติมแล้วก็ระบายสีเพิ่มเติมนะครับ แต่ย้ำนะครับ วันนี้สีที่นักเรียนต้องใช้นะครับ ก็คือ สีไม้เท่านั้นนะครับ นะ สีไม้เท่านั้น แล้วคุณครูก็จะรอผลงานของเด็กๆ เป็นที่ผลงานสวยๆประทับใจนะครับ คุณครูอยากเห็นผลงานของเด็กๆที่ มีความตั้งใจในการทำนะครับ แล้วมาเจอกับคุณครูนะครับ ในครั้งหน้าวันนี้นะครับ หากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ทาง Facebook ของคุณครู แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยครับ นะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณคุณครูวิสอนนะครับ ที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้นะครับ คุณครูวิสอนก็เยี่ยมจริงๆนะครับ ในการทำโปรแกรมต่างๆในการตัดต่อนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ วันนี้คุณครูวิวุฒิขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย